สมมติอยากได้สัก หนึ่งพัน นะครับก็แสดงว่าต้องมาขับอยู่ประมาณสักชั่วโมงนะครับอยากได้ สองพัน ก็ขับชั่วโมงนะครับอยากได้ สามพัน อ่าก็ขับ ชั่วโมงแบบนี้ครับ ต้องบอกก่อนว่าธุรกิจขับรถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยมันยังเป็น งานประเภทสีเทาๆอยู่นะครับ สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างพาขับโดยผมช่างแอร์ครับ วันนี้นะครับ ผมออกมาตอนเช้านะครับประมาณเจ็ดโมงนะครับก็จะออกมาขับ Grab กันอีกวันนี้น่าจะออกมาขับทั้งวันนะครับโดยวันนี้ช่างแอร์จะทำภารกิจว่า ต้องการ ขับไม่ได้รายได้ก่อนหักค่าใช้จ่าย สองพัน นะครับจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับมาดูกันนะครับวันนี้ไม่มีการแข่งขันกันระหว่างเวลากับรายได้จะลองดูซิว่าถ้าวันหนึ่งตั้งเป้าไว้สัก สองพัน จะต้องใช้เวลาในการขับกี่ชั่วโมงนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ โอเควันนี้ช่างไอจะขับ Grab เพียงอย่างเดียวนะครับช่างไอเปิด งานประเภท Grab Car จัด Grab แล้วก็ Grab Car สองชั่วโมง Grab Car สี่ชั่วโมงนะครับทั้งนอก ทั้งในในเมืองและออกนอกเมืองนะครับเพียงแค่ไม่เอา Advance นะครับคือรับส่งผู้โดยเอาแบบรับส่งผู้โดยสารอย่างเดียวและไม่เอาแบบ Advance นะครับ Advance น่าจะเป็นลักษณะเหมือนการเหมานะครับโอเคครับ แล้วก็ทำการ รับงานอัตโนมัติไปเลยนะครับ แบบนี้เปิดรับงาน แล้วก็ได้งานงานแรกเรียบร้อยครับเป็น Grab Car นะครับ ปลายทางเป็นศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ ค่าโดยสารหนึ่งร้อยสิบบาทบวกสิบบาทนะครับจ่ายเป็น Grab Pay โอเคครับไปรับผู้โดยสารกันครับ แล้วก็ส่งผู้โดยสาร เรียบร้อยนะครับ งานแรกนะครับ ก็มีงานที่สองเรียกเข้ามาเลยนะครับลองรีบกดดูก่อนเผื่อออกจะเลยจุดรับไปครับ สองร้อยยี่สิบสองบาทครับ ไม่รู้ว่าปลายทางไปไหน ไปดอนเมืองครับ โอเคครับ ไปรับผู้โดยสารกันครับ แล้วก็มาส่งผู้โดยสารที่สนามบินเรียบร้อยนะครับ เป็นสนามบินดอนเมือง ค่าโดยสาร สองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ ตอนนี้ รายได้ช่างเออยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ นี่เป็นงานที่สองนะครับ อ่า รองาน รับรองานที่สามอยู่นะครับ ตอนนี้ โอเคครับ ได้งานที่สามนะครับ เป็นจัด Grab ร้อยสิบเก้าบาทบวกสิบบาทเป็นเงินสดนะครับ ปลายทางเป็น ลาดปลาเค้านะครับ โอเคครับ ไปรับผู้โดยสารกันครับ แล้วก็ส่งผู้โดยสารงานที่สามเรียบร้อยครับ เป็นเข้ามาในหมู่บ้าน เป็น ปลายทางก็คือการดีสตูดิโอ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า อาจจะเป็นสตูดิโอถ่ายทำอะไรทุกอย่างครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็ตอนนี้อยู่แถวแถว ลาดปลาเค้านะครับ ตอนนี้กำลังเปิดรับงานต่อนะครับ ออกนอกประตูหมู่บ้านแป๊บเดียวครับ มีงานวิ่งมาเลยเป็นจัด Grab นะครับ ร้อยหกสิบเจ็ดบาทเป็นเงินสดนะครับ เงินสดส่วนใหญ่ผู้โดยสารจะโอนนะครับ ปลายทางไปที่ไหนครับ ปลายทางไป ไอ ดี โอ คิว โอเคครับ นี่ส่งผู้โดยสารงานที่สี่ก็ได้งานที่ห้านะครับ เจ็ดสิบแปดบาท บวกสิบบาทครับ ปลายทางเป็นมาบุญครองครับ ที่ห้าก็มีงานแบทเป็นงานที่หกเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกันโรงแรม เอเวอร์กรีนนะครับ เอเวอร์กรีนเพรสสยามนะครับ ผมทำการปิดจัด Grab ครับ ก็ไม่เอาอย่างอื่นแล้วครับ ไม่มีงานแบบประเภทนั้นเลย ผมจะเปิดเฉพาะ Grab car ครับ ตอนนี้นะครับเป็นงาน ได้แปดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับหกงาน ครับไปรับงาน พออยู่ได้ไม่นานก็มีงาน Grab car ครับ ร้อยยี่สิบสองบาทบวกสิบบาทเป็นเงินสดครับ ปลายทางเป็น โรงแรมไอร่ากรุงเทพ น่าจะเป็น ผู้โดยสารชาวเวียดนามนะครับ โอเคครับไปรับผู้โดยสารกันครับ รถเยอะนะครับแทบไม่ดูไม่ทันเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็มาส่งผู้โดยสารงานที่แปดนะครับเป็นชาวต่างชาติ สามคนนะครับน่าจะมาติดต่อเรื่องงานนะครับก็มาติดต่อที่บริษัท เอ่อเมนทอนอินดัสทรีอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ เออ เขาน่าจะปักหมุดผิดแต่เขาก็รู้นะครับเหมือนชื่อบริษัทมันเหมือนกันแต่เขาก็นำทางต่อมาน่าจะเลยมาอีกประมาณสัก สิบ เอ่อเกือบเกือบสิบกิโลน่าจะได้ครับเขาก็เลยให้ทิปเพิ่มมาเลยอีกร้อยเจ็ดสิบสองบาทหรือก็คือเมื่อกี้เนี่ยช่างแอร์ได้ ทิปร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับแต่ว่าก็ก็นั่นหมายถึงค่าโดยสารที่มันแพงขึ้นนะครับเพราะว่า วิ่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ตอนนี้ช่างแอร์ถูกงานพามาไกลถึงแถวแถวพระรามสองนะครับแถวบางขุนเทียนซึ่ง ถือว่าออกมาไกลมากเลยนะครับ ตอนนี้ช่างแอร์ก็เลยเปิดโบนะครับเปิดตั้งปลายทางไปสุวรรณภูมิเพื่อที่จะกลับไปฝั่งที่แต่แต่ที่ช่างแอร์คุ้นเคยนะครับนี่มันอยู่คนละฟากฝั่งกรุงเทพกันเลยครับ แล้วก็ส่วน Grab ก็ยังเปิดรับเป็น auto อยู่ไม่มีงานนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ยังไม่แน่ว่าช่างแอร์ก็จะตั้งปลายทางของ Grab ให้เป็น ให้เป็นสุวรรณภูมิด้วยนะครับ แล้วก็ได้งานที่เก้านะครับงานที่เก้าเป็น Grab car งานที่เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทบวกสิบบาทครับ ไปแต่แถวลุมพินีครับ ปทุมวัน ก็เข้าเมืองครับ โอเคครับไปรับผู้โดยสารกันครับแล้วก็จ่ายด้วย GrabPay นะครับ ส่งผู้โดยสารงานที่เก้า ครับแล้ววันนี้ยอดก็ยังไม่ถึงตามที่ช่างเอได้บอกไว้นะครับช่างเอตั้ง ตอนต้นคลิปบอกว่าถ้าได้สัก สองพัน นะครับแล้วจะดูว่า ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับแต่บังเอิญว่า เอ่อรถมันเริ่มติดนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ คิดว่าน่าจะพอแค่นี้ครับวันนี้จะทำวันนี้ยังทำภารกิจให้ ทุกคนดูไม่สำเร็จนะครับว่าสอง สองพันเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงณตอนนี้เนี่ยบ่ายสองนะครับช่างแอร์ออกมาตอนเจ็ดโมง เจ็ดชั่วโมงได้ค่าโดยสารอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับ บวกทิปอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ สาม บาท บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ได้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับวันนี้ก็ไม่ถึงตามที่ตั้งนะครับ เหตุผลเพราะว่าช่างแอร์คงต้องกลับเลยละครับเพราะว่าไม่อยากจะทนรถติดนะครับก็เอาไว้โอกาสหน้าช่างแอร์จะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าอยากได้เงินสักเท่านี้เนี่ย ต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าตีคร่าวๆนะครับช่างแอร์ไม่คิด ต้นทุนออกนะครับก็ถ้าลองคิดดูเนี่ย ร้อย หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบสามบาทนะครับหารด้วยเจ็ดชั่วโมง ได้สองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทถ้าดูคร่าวๆนะครับวันนี้ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะครับถ้าจะสรุปจากสถิติที่ช่างแอร์ขับนะครับอันนี้ไม่ได้คิด ตามความเป็นจริงของแต่ละวันนะครับถ้าคิดเฉลี่ยถ้าเราทำยอดได้คงที่แบบนี้ตลอดเนี่ยก็เราจะตีชั่วโมงละสองร้อยนะครับ ถ้าอยากได้ สองพัน นะครับ ก็ต้องขับอยู่สิบชั่วโมงนะครับสิบชั่วโมงนะครับถึงจะได้ สองพัน ก็ให้สรุปคร่าวๆนะครับว่าเราออกมาขับโดยเฉลี่ยช่างแอร์ขับโดยเฉลี่ยนะครับบางวันอาจจะได้มากกว่าบางวันจะได้น้อยกว่าเนี่ยก็ตีเฉลี่ยก่อนหักค่าใช้จ่ายเนี่ยก่อนหักต้นทุนเนี่ย จะขับได้อยู่ที่ ชั่วโมงละสองร้อยบาทนะครับ ก็ถ้าเราอยากได้เท่าไหร่ก็ลองบริหารเวลาดูครับว่า อ่าให้ลองมาขับให้ได้ตามเวลาที่ ที่เราต้องการได้เงินนะครับ สมมุติอยากได้สัก หนึ่งพัน นะครับ ก็แสดงว่าต้องมาขับอยู่ประมาณสักห้าชั่วโมงนะครับ อยากได้ สองพัน ก็ขับสิบชั่วโมงนะครับ อยากได้ สามพัน อ่าก็ขับ สิบห้าชั่วโมงแบบนี้ครับ ก็ถึงจะได้ตามนั้น ส่วนวันนี้เนี่ยที่ยังไงได้ได้เยอะด้วยจริงๆ ได้เพราะทิปด้วยนะครับ ถ้าไม่มีทิปนี่ก็จบเหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้ช่างแอร์ไม่มีงานตอนปิดท้ายด้วย งานปิดท้ายก็คืองานที่ช่างแอร์ กดปลายทางนะครับ งานที่ไปในปลายทางที่ต้องการเนี่ยมันไม่มีด้วยนะครับ ตั้งแอร์ตั้งย่านตั้งไปสุวรรณภูมิทั้งแอปพลิเคชัน Grab แล้วก็ Bolt ด้วยนะครับเอา Bolt มาช่วยด้วย ก็ไม่มีผู้โดยสารเรียกไปสุวรรณภูมิเลยครับ ก็เลยต้องขับวิ่งรถเปล่าไปนะครับ ก็จริงๆเนี่ย ถึงแม้จะไม่มีทิปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทวันนี้นะครับ แต่ถ้าได้งานปิดท้ายนะครับ ก็ มันก็จะ ได้ประมาณที่จะไงคำนวณนี่แหละครับ อันนี้ก็ตีกลายเป็นว่าไอทิปวันนี้เนี่ยกลายเป็นงานปิดท้ายซะนะครับ แล้วกลายว่าช่างไงต้องขับรถเปล่ากลับนะครับ วันนี้ช่างไงไม่คิดต้นทุนนะครับ จะคิดคร่าวๆนะครับคิดเพียงแค่นี้นะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ หากใครต้องการจะออกมากับ Grab ดูนะครับ ลองดูได้นะครับ ลองสมัครดูกับมาขับดูแล้วก็ไม่ชอบก็ไม่ต้องขับก็ได้นะครับ มาลองดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ หากน้ำมันถูกหรือ ช่างไอจะแนะนำมากนะครับถ้าหากว่ารถของใครติดแก๊สนะครับ มันจะช่วย ประหยัดได้เยอะนะครับ ได้กำไรเยอะขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครมีรถนะครับช่างไอคิดว่าก็ดีกว่าทำงานพาร์ทไทม์อ่าพวกอ่าฟาสต์ฟู้ดนะครับ อย่างเช่น เค เอฟ ซี เซเว่นนะครับ ถ้ามีรถยนต์เนี่ยเอามาขับ Grab ก็ได้ดีกว่าครับ หากค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ เมื่อหักต้นทุนเนี่ย โดยเฉลี่ยช่างไงก็จะได้อยู่ประมาณ ชั่วโมงละหนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งถ้าเป็น งานแบบอื่นนะงานฟาสต์ฟู้ดงานพาร์ทไทม์รายชั่วโมงนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ชั่วโมงละสี่สิบบาทห้าสิบบาทครับ อันนี้ได้เยอะกว่านะครับ ก็ไม่เหนื่อยด้วยนะครับ ตามตามใจเราด้วย เราอยากจะขับตอนไหนก็ออกมาขับ อยากจะหยุดตอนไหนก็หยุดนะครับ ระวังอย่างเดียวนะครับ ระวังก็คือต้องบอกก่อนว่าธุรกิจขับรถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันเนี่ย มันยังเป็น งานประเภทสีเทาๆอยู่นะครับ เนื่องจากว่า ขนส่งเนี่ยก็ยังไม่ยอมรับนะครับให้ เอารถป้ายขาวมาขับนะครับ หากใครจะขับก็ต้องขับก็ก็สามารถทำได้ครับ ก็ไปขึ้นทะเบียนขนส่ง แล้วก็ไปสอบใบขับขี่สาธารณะนะครับ ส่วนตอนนี้ที่แอปที่ ขนส่งอนุมัติให้สามารถขึ้นทะเบียนได้ก็คืออ ของ Grab เจ้าเดียวเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบัน ก็ อลองดูนะครับ แต่เท่าที่ทราบเนี่ยรถต้องไม่เกินสิบปีด้วยนะครับอีกจุดหนึ่งที่ จะต้องให้คนขับออกมาขับที่ยังไม่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะครับก็คือ คนที่จะจับ คนขับรถรับจ้างแบบนี้นะครับก็จะเป็น คนของเจ้าหน้าที่ของขนส่งทางบกนะครับไม่ใช่ตำรวจนะครับแต่อาจจะมีตำรวจมามามาช่วยเขาอีกทีนึงแต่ว่าคนที่จับกุมจริงๆเนี่ยจะเป็นของ ขนส่งนะครับขนส่งเพราะว่าใช้รถผิดประเภทนะครับก็จุดที่ต้องระวังส่วนใหญ่แล้วจะเป็นจุดรับนะครับจุดส่งไม่ค่อยมีปัญหาครับเราส่งผู้โดยสารเสร็จก็ก็ออกมาเลยนะครับอย่างเช่นงานสนามบินนะครับ ส่งเสร็จก็ ออกเลยแต่ที่จะให้ระวังก็คือจุดรับผู้โดยสารนะครับช่างไงขอให้ตรวจสอบให้ดีนะครับ หูตาต้องไวนะครับถ้าถามว่ารับผู้โดยสารที่สนามบินได้ไหมที่สนามบินเนี่ยมีคนมีคนขับถูกจับ ใช้รถผิดประเภทเยอะนะครับดังนั้นเนี่ย ขาขาเข้านะครับรับผู้โดยสารออกจากสนามบินเนี่ยส่วนใหญ่จะ ไม่ค่อยมีใครอยากจะรับกันนะครับแต่ถ้าจะรับผมแนะนำว่า แต่ถ้าจะรับช่างแอร์แนะนำว่าหูตาต้องไวครับอย่าไปจอดใกล้ๆเจ้าหน้าที่นะครับในในจุดรับนะครับอย่าจอดใกล้ๆใกล้ๆเจ้าหน้าที่ของกรมการท่านะครับก็ให้จอดห่างๆหน่อยถ้าอยู่ก็ เห็นผู้โดยสารอยู่ก็ให้เลยไปหน่อยนะครับแล้วก็ ส่งข้อความแชทบอกลูกค้าว่าให้มา ส่งข้อความแชทบอกผู้โดยสารว่าให้มาในจุดอื่นนะครับแบบนี้นะครับหรือจุดอื่นๆที่ เจอกันบ่อยนะครับตั้งไงก่อนแนะนำก็คือขนส่งเอกมัยนะครับก็ไม่ไม่เป็นไปได้ก็ให้ให้ให้ผู้โดยสารใช้แท็กซี่ไปเลยครับไม่ไม่ควรไปรับนะครับขนส่งเอกมัยขาส่งส่งได้ครับแต่ขารับไม่ควรรับนะครับ แล้วก็ขนส่งหมอชิดพวกขนส่งต่างๆครับขนส่งสายใต้เนี่ยครับไม่ควรไปรับผู้โดยสารมาจากแต่นั้นนะครับแต่ไปส่งที่ส่งได้อยู่นะครับแล้วก็สนามบินทั้งสุวรรณภูมิแล้วก็ดอนเมืองนะครับถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงได้ก็ได้ได้ไม่อยากรับก็ไม่ต้องรับจะดีกว่าถ้าป้องกันความเสี่ยงนะครับ แต่ทั้งนี้แล้วช่างเอแนะนำว่าหูตาต้องไวครับ ยังไงแล้ววันนี้ช่างเอต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับใครอยากให้ทิปกดขอบคุณสามารถให้ทิปช่างเอได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ช่างพาขับโดยผมช่างแอต้องลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ